วันพฤหัสบ้างนะคะใครเกิดวันพฤหัสบ้าง วันพฤหัสนะคะปีนี้เลื่อยๆมาเลียงเลียงอืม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 นะคะเออวันพฤหัสจะเป็นวันที่เลื่อยๆมาเลียงเลียงนกกินเจียงตังหมูอะไรก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสบดี วันนี้นะคะปีนี้ปีหกสี่นะคะจะเป็นปีแห่งการที่คุณนะคะระวังให้ดีนะคะมันจะเป็นปีที่คุณเลื่อยๆมาเลียงเลียงอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าคุณกำลังมีไฟในปีหกสามมันจะต่อพ่วงมาปีปีหกสี่นะคะใครเกิดวันพฤหัสจำไว้ให้แม่นเลยนะคะ คุณอาจจะมีไฟในปีที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยหุยแบบกระหือรือขึ้นตำแหน่งได้โอ้โหพิชิตยอดขาย ซื้อบ้านซื้อรถอือหืออือหือหลายหลายอือหืออะค่ะนะคะอันนั้นก็ได้อันนี้ก็ได้ทีมงานก็หลั่งไหลโอ้ปังมากในปีหกสามที่ผ่านมาฟังนะคะจุดเชื่อมต่อระหว่างปีหกสามและปีหกสี่ค่ะหลังจากเดือนเมษาไปนะคะคุณจะกลายเป็นเลื่อยๆมาเลียงเลียงนกบินเชียงไปพังอะไรก็ไม่รู้อะนะคะคุณก็จะเป็นแบบนั้นเลยด้วยภาวะแห่งดวงของปีหกสี่นะคะคนวันพฤหัสก็จะเรื่อยๆมาเรียงๆนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการเสริมให้คนวันพฤหัสนะคะต่อเนื่องกับ ของปีหกสามนะคะที่กำลังปังกำลังรุ่งกำลังพุ่งกำลังทะยานนะคะ ต่อเนื่องกันให้คุณพุ่งทะยานต่อนะคะแต่สำหรับบางคนที่เกิดวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะในปีหกสามกูคะขายอะไรก็ขายไม่ได้ทำอยากขึ้นตำแหน่งก็ขึ้นไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจสักเรื่องเลยแล้วแบบว่านี่ก็สุดแล้วนะก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลยสำหรับใครที่เกิดวันพฤหัสแล้วเป็นอย่างนั้นในปีหกสามฟังดีๆนะคะถ้าปีนี้คุณไม่ทำตามที่ครูบอกนะคะคุณลองนึกภาพนะคะปีหกสามยังขนาดนั้นแล้วปีหกสี่คุณจะล่วงขนาดไหนเอออันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องล่วงกันนะคะเราจะมาพูดในเรื่องของทำยังไงล่ะ ในเมื่อคุณยังไม่ได้ดั่งใจในปีหกสามคุณยังขึ้นไม่ได้คุณยังทะยานไม่ได้คุณยังไม่ได้ดั่งเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณจะมาพุ่งหลังเมษาทำยังไงหรือคนที่กำลังพุ่งทะยานเลยนะคะปีหกสามขึ้นตำแหน่งได้ได้บ้านได้รถซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นไปตามที่แบบปรารถนาทุกอย่างเลยแต่พอเข้าเดือนเมษาของปีหกสี่อะค่ะมันจะเกิดบางอย่างค่ะดึงทำให้ใจคุณเอื่อยเฉื่อยอะไรแบบนี้ค่ะมันจะทำให้คุณแบบพลังตกตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะว่าคนวันพฤหัสคุณต้องใช้อะไรในการนำทางฟังนะคะคนวันพฤหัสค่ะไปสำรวจตัวเองนะคะว่าที่บ้านคุณมีท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่ารู้จักกันไหมคะท้าวเวสสุวรรณ นะคะถ้ารู้จักค่ะ ไปหาที่บ้านคุณนะคะว่ามีท้าวเวสสุวรรณไหมคุณจะต้อง เชื่อในฤทธิ์พลังแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะแต่ถ้าคุณไม่มีสำรวจแล้วไปดูแล้วในบ้านไม่มีท้าวเวสสุวรรณให้คุณค่ะบูชาค่ะถ้าไม่ไปไปบูชาที่วัดก็ลองเสิร์ชหานะคะไม่ต้องใช้เงินเยอะนะคะเพราะครูไม่เน้นการใช้เงินเวลาครูบอกอะไรคุณนะคะครูจะเน้นใช้เงินให้น้อยที่สุดนะคะใช้สมองใช้สติปัญญาใช้ความสามารถให้เยอะที่สุดนะคะแต่ใช้เงินให้น้อยคุณลองไปเสิร์ชหาค่ะที่ไหนมีให้บูชาท้าวเวสสุวรรณหรือที่ไหนมีขายคุณสามารถสั่งซื้อหรือสั่งบูชามาได้แล้วค่อยเอาไปให้พระที่คุณนับถือเปิดเนตรนะคะ ไปให้ท่านเปิดเนตรหรือไปให้ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เวลาเราบูชามาจากอ่า เฟซบุ๊ก หรือจากช่องทางไหนก็แล้วแต่บางครั้งเขายังไม่ได้ปลุกเสกนะคะถ้าเราเชื่อเรื่องนี้เนาะบางครั้งเขายังไม่ปลุกเสกบางครั้งเขายังไม่ได้ทำพิธีเราจะต้องนำเอาองค์ท่านนะคะไปเปิดเนตรหรือไปเข้าพิธีนะคะอย่างเช่นไปเข้าพิธีที่เขามีการเอ่อเปิดองค์เนตรหรืออะไรแบบนี้นะคะะใครที่เข้ามาไม่ทันให้ย้อนนะคะเพราะว่าครูเชื่อว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์มากสำหรับใครที่ทำธุรกิจด้วยนะคะอ่ะสำหรับใครที่เกิดวันพฤหัสอย่างที่บอกค่ะนะคะใครที่เกิดวันพฤหัสนะไม่ว่าดวงคุณจะปังพุ่งรุ่งแรงขนาดไหนนะคะหลังเมษานะคะจะมีบางอย่างนะคะทำให้คุณเอื่อยเฉื่อยจะมีบางอย่างทำให้คุณนะคะไปเรื่อยๆไปเรียงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะเราเป็นแม่ค้าเราจะเรื่อยๆเรียงๆไม่ได้นะคะเราจะต้องไฟลุกตลอดนะคะไฟลุกไฟแห่งความสุขไม่ใช่ไฟเผาเรานะคะไฟแห่งความสุขไฟแห่งความทะเยอทะยานไฟแห่งความไปถึงเป้าหมายนะคะยังมีความสุขและลันลาปาจิงโกะนะคะไม่มีใครไปถึงเป้าหมายแบบห่อเหี่ยวน้ำตาตกไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราจะต้องแบบฮึกเหิมนะคะ เพราะฉะนั้นวันพฤหัสค่ะถ้าคุณอยากฮึกเหิมต่อเนื่องจากปีหกสามหรือสำหรับคนที่ดวงเอื่อยเฉื่อยมาเรียงๆตั้งแต่หกสามคุณจะกระฉูดแน่นอนถ้าคุณไปบูชาองค์เวสสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณบูชาที่ไหนก็ได้หรือทางอินอย่างที่บอกค่ะนะคะเสร็จแล้วเราค่อย เอาไปเปิดเนตร